สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้มากับเฒ่าแม่ครับ ได้แนวอยู่แนวกินบ้านๆ มากินกับเฒ่าแม่ มื้อนี้ได้ป่นปลาทูนะครับผม แล้วก็ลวกดอกอัญชัน
ดอกแคได้บักหำ บ่ไป นี่ นี่ลูกนี่ ดอกแค
ดอกแคแดงบ่
เออ
โอ้ นึกว่าดอกอัญชันสีม่วง เพราะว่าปกติดอกอัญชันก็ไม่กิน โอ้ ดอกแคแดง ดอกแคแดงเวลาลวกออกมาแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้บ่แม่
เออ
เออ สีแดงลวกออกมาแล้วจะเป็นสีม่วง
ทั้งแดงทั้งขาวแล้วแม่ลวก
พี่น้องฮู้จักอยู่ดอก มีแต่บ่าวแดงบ่จัก บ่ทันสมัยครับ มา มื้อนี้ได้ข้าวไอ้อิหยังนะ ไอ้
เหนียวไรซ์เบอร์รี่ลูก
ข้าวลืมผัวบ่ หรือข้าวลืมเมีย อย่างสักอย่างนี่แหละ ภาษาเพิ่นนะ
มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำเดียวเด้อ มาเด้อบักหล้าเก่งน้อย
ให้อยู่แนวกินบ้านๆ มื้อนี้
กินลูกกิน กินแต่ของบ้านๆ เนาะบักหำ แม่ก็กินแนวนี้แหละคู่มื้อ มันแซ่บได้
นั่นแหละ
กระท่วมกินข้าวแซ่บเดี๋ยวนี้
ตกละ
เดี๋ยวซ้อนเนาะ
แซ่บ
ไปอีกแล้วได้มื้อนี้หาหน่อไม้นะ
ได้บักหลายครับ เต็มมานั่น
เต็มกระด้งเลยอะ
ลมเลยนะแม่เนาะ
กำลังเริ่มลมหนาว ยางออกคักแล้วช่วงนี้ ฮอดฤดูเพิ่นแล้วเด้ เผ็ดเด้อ พริกหล่อนะ ดอกอัญชันบ่ เฒ่าว่าดอกอัญชัน เป็นไดหมกหน่อไม้แซ่บอยู่บ่
แซ่บ เมื่อวานนี้กินแซ่บเลยครับ
แม่ทันได้กิน
น้ำพริกจี่
เข้ากันได้ลูก
ครับ
คนบ่มักข้าวอันนุ่มๆ นะ พอดีแม่ว่า แม่ซิมเบิ่ง แม่ซิมเบิ่งตอนสายนะ พอดี เขาถามว่ามาแต่ไสเหรอ ห้องย้ายกินข้าวมาแล้ว
พี่โต้งเอาให้ พี่โต้งมาให้
แต่มันเนาะแซ่บเด้อห้องยายแม่ลูก
มายายกินข้าวครับถ่ายคลิปพร้อม
ยายมาแม่ กินข้าว ไปนำมาปอกหน่อไม้ไปหาหน่อไม้แล้ว
กินแล้วบ่ กินแล้วก็นอนท่ะ รอแป๊บ
อันนั้นก็อันกินนมนะ
อย่าเพิ่งนินทาลูกหลานเด้อถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง ว่าหยอกยายครับ
เฮาสิไปนา ไปอันตัดหญ้าปลูกผักให้ยายมานั่งปอกไว้ ใบวินบอกมาเลย
เป็นไงคือวินฮะ ได้บ่เข้าบ่คืออยากวินในช่วงนี้
<laughs> แม่นบ่ยาย รายได้บ่เข้าบ่หลานชายเนาะ
บ่มีที่สังเข้าแน่เนาะ
อะไรได้เข้าสิอยู่ดีไม่แห้งแน่อยังน้อย ไปเห็นอย่างนั้นนะ
ก็สิไปตัดหญ้าตัดหญ้าสวนผักเฮ็ดหม้องปลูกผัก
ร่วงไหนมันใกล้เหรอ
หิมห้วย สมบังผลอีกรอบนี้ถ้าสิมาก็เบิดบัดนี้
มาอยู่แล้วแหละ
พอดีแม่ตัดหญ้าไว้
ข้าวดอไอ้ เขาเกี่ยวแล้วบอกข้าวดอไหม
กำลังเกี่ยววังหามเขาดอเลยสุกแล้วนะ แม่ไปหาหน่อไม้กับหมู่เพิ่นเพิ่นว่าสิไปเกี่ยวมื้อนี้
ป่นปลาทู
พี่น้องเพิ่นสิว่าแล้วนะลูกแม่บ่แดงกินแต่อาหารแบบนี้ เป็นไง
มันก็แซ่บอยู่แต่มันกลิ่นมันจะขิวๆ
ฮะ
หรือ
ไผพากินดิบ
บอก
แม่เอาใส่ซื่อๆบางหามเฮาบ่ถาม
บอก อืม
แม่ลวกบ่เบิดมันกินบ่เบิด
อืม น้ำห่อ
แม่ใส่ไว้ในพัดตูกซื่อๆ
ยังว่าไม่ให้กลับ
มันหลายแม่ลวกบ่เบิด สดใส่บางหำซ้อนสด
เนาะ
มันบ่เบิดนะ
อืม
ยายย่ำแต่ละอย่าง
อืม
ยายย่ำเบิ่งลูก ติดมาให้ นอนเบิ่ง ตั้งแต่เด็ก
มาเด้อยายยามเด้อ
เพิ่นเบิ่งคลิปหลานบ่โอ้
แม่น
ลูกนะเขา
เห็นหลานกินข้าวแซ่บแล้วอยากนำครูอัน
เห็นลักแต่เด็กให้เพิ่นนอนเบิ่งอยู่
ผู้เฒ่า
เพิ่นก็ลูบเบิ่งแหละ โอ้โห ยายอยากนำเด้ ก้อยกุ้งนะเพิ่น ผักกระจอก
ลวกแล้วผัดหวานหวาน ดอกแค
มึงอันนั้นแม่จังลวกให้อีก มันเหี่ยวทิ่ม คนเห็นในเมืองเนาะลูกไปสั่งกะซื้อเบิดคู่อัน บ้านเฮาละบ่อึดอันกิน
อยู่ในเมืองอะมีเบิดคู่อันคือกัน แต่ว่าได้ซื้อคู่อันนะ
แม่นอยู่ ทั้งมีน่ะมีเบิด
แม่น แต่หาได้ซื้อคู่อัน
เดี๋ยวเฮาสิกินกล้วยเบิด
ได้อยู่เนาะ
ไปให้ตา ตาล้อม ผู้เฒ่า
แล้วก็สิกินบ่เบิดนะ คือเก่าแหละ เอาไปก็เอาไปอยู่แล้วแหละ เอาไป
โอ้ มื้อนั้นแม่ซื้อนมกับอันกล้วยไปให้ กินทั้งสองมื้อ
อ๋อ
มื้อนี้ถือนม มื้อนี้ถือกล้วย
บ่ได้หลงบ่
บ่หลงเลยลูก ให้พรแม่เสยอยู่
จำได้อยู่
แต่หา แต่หานอนแบบผู้เฒ่าเนาะ 80 สิ 90 แล้ว ใส่แต่แพมเพิร์ส
อยู่กับไผ
อยู่กับอันซุมลูกซุมเต้าหั้นแหละ แต่ผู้เฒ่ามันกินง่ายเนาะ มันบ่มีแข้ว มันตากินกล้วย ตาได้กล้วยเนี่ย ส่ำได้อันอาหาร ส่ำได้ซี้น สมัยตะกี้พุ้นแหละ เราว่าบ่หลงได้
เอากล้วยแล้วมาให้เพิ่น
อิ่มแล้วลูก
อิ่มนะ
ฮั่น พอดียาคูก็เปิดเพลงบ่ลูกบาดนี้
ครูบากับไอ้
เพิ่นเตรียมงานเพิ่น
ครูบากับบรรเลงมื้อนี้นะครับผม ย่านมันผิดแนวของเพิ่นนะครับผมนะ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบบุญขอบคุณนะครับผม ทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจนะครับผม ให้บ่าวแดงมาโดยตลอด คลิปนี้ไผมมักแนวอยู่แนวกินบ้านๆ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สุคน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับ นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้อง ให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่ แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ไกลจะได้มาผ่าน ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ